อีสานบ้านดงบังครับ มื้อนี้อยู่ในสวน ก็ได้มีเวลา ก็มาดูแล ต้นไม้ ต้นมะเงาะ มาต่อไปพี่น้อง หลังจากที่ ช่วงแล้งแล้วฝน บ่มี รดน้ำ ใส่ปุ๋ย มาตลอด รดน้ำให้น้ำเขามาตลอดว่าซั่นต่อไปแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ระบบน้ำ สมบูรณ์แบบ ทดลองปลูกว่า ภาคอีสานว่ามันแล้งๆมันสิได้กินหน่วยบ่ วันนี้ช่วงหน้าฝนนี่ก็ พอได้เอา ขี้งัว มาใส่ เพิ่นแล้วก็ฝนตกลงมาช่วง หน้าฝน นี่ ฝนตกลงมาก็ได้รับความชุ่มชื้นแล้วก็ได้ใส่ปุ๋ยเข้าไป ก็เห็นเขาแตกใบอ่อนออกมา ก็ได้ ดีใจ ชื่นใจแล้วพี่น้องเนี่ยกำลังแตกใบอ่อนออกมาทุกต้นเลย ก็ เนี่ย มาทุกต้น แต่ว่าก็บางต้นก็มีแมลงมารบกวนแหน่อย่างน้อยก็ เดี๋ยวก็ต้อง หายา มาให้ นี่ก็จะย่างเข้าเดือนตุลาแล้วนี่ก็วันที่22กันยายนแล้ว ช่วงอีกเดือน2เดือนนี่ก็ต้องหา วัสดุมาคุ้มต้น เขาหาฟางหาหยังมาคุ้มต้นแล้วก็ จะได้ใส่หาฝุ่นหาหยัง หาปุ๋ยคอกมาใส่เขาอีกทีนึง ว่าดีใจชื่นใจแล้วพี่น้องบ่เห็นต้นไม้เขาแตกยอดอ่อนออกมาจังซี่แล้วก็ได้ มันน่าจะได้กินหน่วยอยู่ว่าซั่นว่า ตัวนี้ก็คือกัน ช่วงหน้าแล้งบางนั้นก็บ่เห็นเลยยอดอ่อน ตอนนี้ก็แตกยอดอ่อนออกมา โค่นต้นก็กำลังแตกตาออกมา สิเป็นพุ่ม ช่วงพุ่มนี่ก็มันยังบ่ทันได้หาไม้มาค้ำ ลำต้นนี่เขาเทื่อ แล้วก็ต้องตอกหลักค้ำลำต้นแล้วล่ะ เห็นแตกยอดอ่อนออกมายอดเขาเดินจังซี่ก็ มันก็ทรงคืออยู่พี่น้อง ปลูกเงาะก็ได้ ช่วงหน้าแล้งก็แดดฮ้อนใบเขาไหม้ ใบไหม้เห็นว่า บ่เป็นตะรอดจังซี่นะแต่ตอนนี้ก็ เขาตั้งโตได้แล้วเขาก็ แตกใบอ่อนออกมาเห็นยอดอ่อนออกมาจังซี่แล้วก็ มันน่าจะรอดอยู่น่าจะได้ผลอยู่สินะพี่น้อง ก็ทดลองปลูกไป เฮ็ดไป ให้ดีที่สุดมันเถอะ คืออยากให้เขาตั้งตัวได้อยากให้เขารอดนั่นต่อไป เพราะว่าช่วงหน้าแล้งมันก็แล้งจัดอีหลีมันฮ้อนแดดก็ใบไหม้ก็ ตอนนี้ อาการนั่นก็ เบิดไปแล้ว ตอนนี้ก็แตกใบไม้ยอดอ่อน ยอดไม้ขึ้นมา อาการใบไม้ใบ ขอบใบไม้ใบเกียมก็ หายไปเบิดแล้วเขาได้รับความชุ่มชื้นได้รับน้ำพอแล้วน่าจะ น้ำพอแต่บัดนี้ก็ต้องบำรุงลำต้นเขาอีกต่อไป ทุกต้นก็แตกยอดออกมาเห็นก็ดีใจแล้วพี่น้อง ต่อไปในวันข้างหน้า เขาก็น่าจะ ได้กินหน่วยเขาอยู่สินะความคิด ก็ต้องพยายามดูแลต่อไป ทุกต้นก็บ่เห็นยอดใหม่ใบใหม่หายไปเบิดแล้วช่วงนี้บ่มีแล้ว ก็ต้อง ดูแลว่าช่วงหน้าแล้งต่อไปมันสิเป็นจั่งใด อาการขาดน้ำขอบใบใหม่ใบใหม่ สิมีให้เห็นอีกบ่เพราะว่าเขาก็ ช่วงปลูกใหม่ปีที่แล้วช่วงหน้าแล้งนึงก็ ปลูกเริ่มต้นปลูกปีแรกว่าซั่นเถาะ อันนี้ต่อไปก็เขาแล้งก็ จะย่างเขาปีที่สอง ก็เบิ่งเขาการเจริญเติบโตของเขาต่อไป ช่วงนี้ก็ดีขึ้น บ่เห็นใบใหม่บ่เห็นขอบใบใหม่ของเขาแล้วก็แสดงว่าเขาได้รับน้ำ อย่างเพียงพอ ต่อไป เห็นยอดเห็นหยังแตกออกมาแล้วก็ การเจริญเติบโตของเขาก็น่าจะ ได้รับน้ำอย่างเพียงพอแล้ว ต่อไปถ้าว่าฝนทิ้งช่วงนี้ก็ ฝนทิ้งช่วงไป2 มื้อแล้ว น่าจะมา ทำการรดน้ำให้น้ำเขาอีกเทื่อนึง เอาค่อยๆเฮ็ดไปสังเกตแล้วก็ดูแล ต้นเขาไป รักษาให้เขาแตกยอดออกมา เมื่อก่อนช่วงหน้าแล้งก็ช่วงหน้าเดือนเมษาก็ว่าแม่นสิบ่รอด แต่ว่าก็ตาย ไปอยู่ประมาณ60ต้นเนี่ยก็ตายไปอยู่ประมาณ5ต้นแล้วพี่น้อง นี่ก็กำลังแตกยอดออกมาให้เห็น ทุกต้นแตกยอดออกมาให้เห็นแล้ว โซนทั้งฝั่งนี่เริ่มแตกยอดแตกใบอ่อนออกมาให้เห็นแล้ว นี่ก็มีแมงมากัดกินใบแล้ว เดี๋ยวก็ต้องหา ยาไล่แมลงมาฉีดเลยพี่น้องเนี่ย กัดกินใบนี่แมงเนี่ย เริ่มแตกยอดอ่อนออกมาแล้วพี่น้อง น่าจะเป็นได้กินอยู่ว่าซั่นเถาะ ในป่ากล้วยนี่ก็คือกันพี่น้อง สังเกตไปทุกๆต้น เมื่อก่อนต้นกล้วยหนาแน่น หน่อกล้วยมันหลาย ใบกล้วยหลาย ก็บ่เห็นเขาแตกยอดออกมา บ่ได้รับแสงมันต่อไป อันนี้ก็พอใส่ปุ๋ยคอกเข้าไป ขี้งัวเข้าไป ก็เขาใส่ปุ๋ยเข้าไป เขาก็เริ่มแตกยอดออกมาให้เห็น ใบใหม่ ขอบใบใหม่ก็เริ่มรู้สึกว่าจะหายไปแล้ว กำลังแตกยอดออกมา แตกทรงพุ่มออกมาเกือบทุกต้นแล้วพี่น้อง ทุกต้นเลย เพราะว่าต้นกล้วยนี่ก็ได้สางออก เพราะว่าบังมิดเลย บ่มีแสง นี่ แตกใบอ่อนออกมา ยอดอ่อนออกมาให้เห็นแล้ว ก็พอได้ชื่นใจพี่น้อง เพราะว่าคันเฮาปลูกพืชแล้วบ่เห็นเขาการเจริญเติบโตของเขาก็ โอ้ มันสิได้กินบ่จั่งซี้นะ พอเห็นยอดอ่อนของเขา เขาต้นใหญ่ขึ้น การเจริญเติบโตของเขาดีจั่งซี้ เฮาก็ดีใจว่า <laughs> โอ้ คงสิได้กินหน่วยเขาอยู่จั่งซี้นะ คันเขาบ่แตกยอดแตกหยังก็มีแต่เป็นตาตาย คือสิตายนี่ ใบก็บ่แตก ยอดก็บ่แตกจั่งซี้นะพี่น้อง โอ้ มันสิได้กินบ่น้อจั่งซี้นะ ความหมาย บัดนี้พอเห็นยอดเขาแตกออกมา นี่ยอดเขาเดิน มีความให้ว่า กะดีใจจั่งซี้นะพี่น้อง นี่ ต่อไปก็ถ้าว่าเกิดเขาต้นใหญ่ก็แตกยอดออกมาจั่งซี้แล้วก็จะต้องค่อยตัดหน่อกล้วยออกไป หน่อกล้วยสิแตกมาใหม่พู้น พอตัดออกแล้วก็สิแตกหน่อออกมาเรื่อยๆ แล้ว กล้วยก็ได้ เพราะมันเข้าช่วงหน้าฝน ก็ต้องมาทยอยตัดออกเรื่อยๆ อย่าให้เขาบังแสงไว้หลายว่าซั่นเถาะไป คันบังไว้หลายๆ ก็ต้นไม้คือจั่งหญ้าจั่งซี้ ต้นกล้วยบังหลายๆ ก็หญ้าก็บ่ค่อยเกิดคือล่ะพี่น้อง นี่ก็พอต้นเงาะต้นหยังมันได้รับแสงแล้วก็ เขาแตกยอดแตกใบออกมา เขาก็ ดูว่ามันจะได้กินหน่วยต่อไป เจริญเติบโตต่อไปอยู่จั่งซี้นะ คือจั่งต้นนี้ก็คือกัน เมื่อก่อนก็อาจจะเป็นทรงว่า บ่ใหญ่ให้ บ่เจริญเติบโตให้จั่งซี้นะ พอเขาแตกใบอ่อนยอดอ่อนออกมา เฮาก็รู้สึกว่า เขาน่าจะเป็นตาได้กินหน่วยอยู่ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งก็บ่เห็นยอดแตกมาเลยจั่งซี้นะ ใบก็ขอบใบก็ไหม้ แต่ว่าแสดงอาการออกมาว่าบ่พอน้ำ บ่พอว่าซั่นเถาะไป บ่พอน้ำว่าซั่นเถาะไป ขาดน้ำ อาการขาดน้ำ ขอบใบแห้ง ใบเหลือง ใบไหม้จั่งซี้นะ เพราะว่าช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงหน้าแล้ง ตอนนี้เขาก็แตกยอดอ่อนออกมา เขียว กำลังเขียวขจี เพราะว่าได้ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปรอบโคนต้นเขาแล้ว แล้วก็พรวนดินให้ ทุกต้นก็เริ่มจะแตกยอดอ่อนออกมาแล้วจั่งซี้ ก็ต้องดูแลเขาต่อไปพี่น้อง เพื่อสิได้กินหน่วยเอาไป อันนี้ก็ อายุได้ประมาณ ให้ว่าเมษา พฤษภา ปีหน้า ก็ ให้ถือว่าได้ขวบหนึ่ง ว่าขวบปีว่าซั่นไปพี่น้อง นี่ก็ดูแลต่อไป ชื่นใจ เห็นยอดเขาเดินจั่งซี้แล้วก็ชื่นใจแล้วพี่น้อง ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ ไปแล้วครับ